โยมเอ๋ย หลายครั้งที่เราทุกข์ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเลวร้ายที่สุด แต่เพราะใจเราไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นนั้นต่างหาก โลกหมุนไปทุกวัน ไม่มีสิ่งใดหมุนตามใจเราได้ทั้งหมด แต่ใจเราต่างหากที่เรียนรู้จะปรับและยอมรับได้ มีโยมคนหนึ่ง เขาตั้งใจทำงานอย่างมาก แต่สุดท้ายงานก็ไม่สำเร็จตามที่หวัง เขารู้สึกผิดหวัง เสียใจและโทษตัวเองทุกวัน ทุกครั้งที่คิดถึง เขายิ่งทุกข์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มเรียนรู้ว่า การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น คือจุดเริ่มต้นที่จะเดินต่อไปได้ เขาไม่ใช่คนล้มเหลว แต่เป็นคนที่กำลังเรียนรู้ เมื่อใจยอมรับ ความทุกข์ก็เบาลง เหมือนยกก้อนหินออกจากอก โลกไม่หมุนตามใจเรา โยมทั้งหลาย ไม่มีใครได้ทุกสิ่งตามที่ใจต้องการเสมอไป บางครั้งเราทำดีแต่ไม่ได้ดี บางครั้งเรารักแต่ไม่ได้รักตอบ นี่คือความจริงของชีวิต ถ้าใจเราไม่ยอมรับ เราจะยิ่งจมอยู่กับความทุกข์ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ การยอมรับไม่ใช่การแพ้ แต่คือการยอมให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครูสอนเรา เมื่อใจยอมรับ เราจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และมีกำลังใจลุกขึ้นใหม่ สุขเกิดจากการปล่อยวาง ลองสังเกตดูสิโยม ทุกครั้งที่เราวางสิ่งที่แบกอยู่ลง ใจเราจะเบาขึ้นทันที ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ได้ดั่งใจเสมอไป แต่อยู่ที่ใจเราปล่อยวาง และยอมรับสิ่งที่เป็นไป สติทำให้เราเห็นตามจริง ปัญญาทำให้เราเข้าใจ การยอมรับทำให้ใจเราสงบ ธรรมะ เปรียบเหมือนน้ำใส ถ้าเราไม่กวนน้ำ น้ำก็จะใสเอง ใจเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ฝืนสิ่งที่เป็นจริง ใจก็จะสงบและมีความสุข โยมเอ๋ย ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเราเสมอไป แต่บางครั้งก็มาเพื่อสอนเรา เมื่อใจยอมรับได้ ความทุกข์ก็จะเบาบาง ความสุขก็จะเกิดขึ้นเอง หากธรรมะนี้มีประโยชน์ต่อใจ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อให้เณรน้อยได้มีแรงใจในการแบ่งปันธรรมะต่อไป นะโยม สาธุ